ในบริเวณลานจุดพลุที่อยู่ในวัดพระธาตุโดยผู้บาดเจ็บทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาล
ไปนอน หม่ำลงไป เตะมือเตะมือ
แล้วนะคะ ทั้งหมด 74 ราย พร้อมกันนี้ทางโรงพยาบาลก็มีการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวแก่ชาวบ้านที่ถูกไฟไหม้บ้านด้วย
อืม
ทางด้านนายวราวุฒิศิลปอาชาบุตรชายของนายบรรหารศิลปอาชาได้กล่าวค่ะว่าคณะกรรมการจัดงานได้มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือชุมชนที่ถูกไฟไหม้และพร้อมค่ะที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดพร้อมกับขอโทษต่อผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ครั้งนี้
นู่นดูดู โอ้โอ้โอ้ตูมระเบิดบ้านพังเลย ตู ม
ส่วนงานฉลองตรุษจีนที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่
เตะ พี่เต๋าอะเตะพี่ไดโนเสาร์อะ
24-29 มกราคม ก็จะให้มีการจัดงานต่อไป
ก็หนูไม่ระวังอะลงไม่ดีอะ
แต่ว่ามีการสั่งการให้มีการจุดพลุอีกค่ะ
เจ็บเจ็บ
ส่วนการสอบสวนของตำรวจทางพลตำรวจตรีวีระบุตรโทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกค่ะว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุพร้อมกับหน่วยพิสูจน์หลักฐาน
เอาอะไรเอาอะไร เอานี่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ส่วนการสรุปคดีคงทำได้ไม่ยาก
เดี๋ยวหงายท้องอีก
นั่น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 
เมื่อสอบชัดเจนแล้วว่าเหตุเกิดจากอะไร แต่ว่าต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งก่อนค่ะ
ก็ไม่ระวังอ่ะ
เอาผ้ามั้ง
พื้นที่ได้รับผลกระทบจากพลุระเบิดในครั้งนี้กินบริเวณกว้างพอสมควรนะคะสกายรีพอร์ตมีโอกาส
ใครอ่ะ ใครอ่ะ ช้าง
ผ้ากับนมอ่ะ
ไปเดินสำรวจที่บริเวณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะก็ยังพบเห็นเศษซากของพลุนับพันชิ้นนะคะกระจายอยู่เกลื่อนพื้น